สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ลงซ้อมวันแรกนะครับ หลังจากที่กักตัวอยู่ สี่ วัน ก็ได้ทำแค่ร่างกายฟิตเนสอยู่ที่โรงแรมอย่างเดียวนะครับ วันนี้การตีตีได้ดีครับ เป็นวันแรกที่ feel ดีทั้ง สาม คนเลยครับ สภเอ่อสภาพพื้นสนามโอเคครับ เข้าเข้าที่ได้เข้าที่ได้ดีครับผม
แล้วก็ส่วนที่เราได้มาซ้อมสนามจริง เอ้ย สนามซ้อมวันแรกนะครับ ได้ลงมาซ้อมฝึกซ้อมตีอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวใน สี่ วันก่อนหน้านี้ครับ จึงทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แบบครับ ไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บอะไร
ครับก็เป็นวันแรกที่ปรับตัวได้ดีนะครับ ในวันแรกที่ได้ซ้อมจริง ๆ นะครับ ก็ก็พยายามจะปรับไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ ซ้อมให้ดีขึ้นเรื่อยๆ พยายามจะปรับสภาพอากาศสภาพสนาม ก็รอซ้อมสนามจริงครับ
ครับอยากฝากอะไรถึงแฟนกีฬาเทนนิสชาวไทยนิดนึงครับ
ก็คนที่เอ่ออยู่ที่ไทยนะครับ ก็ฝากส่งแรงใจแรงเชียร์มาได้ที่เว็บไซต์ลอนเทนนิสสมาคมนะครับ หรือว่าก็ Facebook ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนคนที่อยู่ที่เดนมาร์กก็สามารถเข้ามาเชียร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ